ตัวอ้ายนี่เป็นผู้บ่าวกรรมกร อินลาวคนงามบ่อ่อนสอน ต้นทุนชีวิตของอ้ายมันบั่นทอน ทำงานหาเงินไปวันๆ วันแรกของอาทิตย์คือวันจันทร์ น้องนางคนงามคงบ่มองกัน ความฝันของอ้ายมันสลาย แต่ก็บ่ฮู้เพราะเหตุใด
ยังไม่เก่งหรอก
คิดฮอดวาแรกที่อ้ายนั้นได้เจอ ยังคงละเมอทุกคืนวัน แต่มันก็คงได้เจอกันในฝัน This is the first of the month อ้ายคิดฮอดเจ้าในยามที่จะนอน และเขียนเป็นเพลงในบทกลอน เอาทุกๆคำที่เจ้านั้นตัดตอน เชื่อใจให้ได้เลยงามงอน ตัวอ้ายนี่เป็นผู้บ่าวกรรมกร อินลาวคนงามบ่อ่อนสอน ต้นทุนชีวิตของอ้ายมันบั่นทอน ทำงานหาเงินไปวันๆ วันแรกของอาทิตย์คือวันจันทร์ น้องนางคนงามคงบ่มองกัน ความฝันของอ้ายมันสลาย แต่ก็บ่ฮู้เพราะเหตุใด คิดฮอดวาแรกที่อ้ายนั้นได้เจอ
พอยัง
อีก นี่ถ่ายไก่ ไก่เชื่อมนี่ นี่ ว้าย ไม่สวย พอ